สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลสำนักงานพัฒนาภาค 4 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้ารับฟังการบรรยายการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจปลูกฝังอุดมการณ์จิตสำนึกสร้างวินัยเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันโดยมีหัวหน้าผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธากองกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นวิทยากรณอาคารอเนกประสงค์สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและทางด้านหน่วยขึ้นตรงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชุดพัฒนางานทางเข้าดำเนินการงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรไม่มีไหลทางระยะ 3.80 กิโลเมตรตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ หมู่ 7 บ้านยี่ลาน ตำบลคุริง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน